แล้วก็ผมเชื่อนะครับ ว่าวันเนี้ย ใช่ไหมทุกคน
ใช่ค่ะ
วันเนี้ย
ไม่ร้องไม่ร้อง
ไม่ร้อง
ยังไม่ร้อง ไม่ไม่ร้องไม่ร้องเฮ้ยนี่แข็งแรงจริงพี่ strong มากผมบอกพี่ strong มาก
รอดู
คือวันเนี้ยจะเป็นวันที่พวกเราทั้งแปดคน จะไม่ลืมเลยชั่วชีวิต เวลาผ่านไปสิบปียี่สิบปี วันเนี้ย มันจะมีค่ามากขึ้นเป็นสิบปีเป็นสิบเท่ายี่สิบเท่าเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยกันเนาะ ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณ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 
ร้องทำไม เฮ้ย
ร้องเพลงก่อน
ร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อน
ร้องเพลงก่อนแล้วค่อยร้องไห้
พี่อุตส่าห์ไม่ร้องนะเว้ย
ร้องเพลงกันดีกว่า